ครับเราดีใจมากนะครับ คณะทูตและคณะอุปทูตของไนจีเรียนะครับก็ได้แวะมาดูสินค้า ในการจำหน่ายครั้งนี้นะครับโดยเฉพาะท่านสนใจมากสนใจผ้าปัก handmade ครับเป็นผ้าปักนะครับ เป็นผ้าปัก handmade ท่านสนใจมากเป็นงานมือนะครับซึ่งท่านก็ได้ชุดหนึ่งสีแดงที่ท่านลองสวมใส่อยู่ท่านก็ซื้อไปเลยนะครับเพื่อจะให้เราไปเพื่อท่านจะได้ไป present ให้ หน่วยงานในประเทศของท่านถ้าสนใจ ก็จะสั่งงานเรามานะครับนี่เป็นโอกาสทองเพราะสินค้าตัวนี้ได้รับมาตรฐานท่านก็ลงมาเยี่ยมเยียนแล้วก็มาดู ซึ่งเป็นงาน handmade ซึ่งเป็นสินค้าที่ สำหรับลุงแล้วรู้ว่า ทางไนจีเรียเขาจะชอบมากเป็นประเภทผ้า paint ผ้าปัก กระเป๋า paint กระเป๋าปักนี่เขาชอบมากเลย นะครับท่านก็บอกว่าเดี๋ยวจะสั่งมานะครับภาคภูมิใจที่พช.สนับสนุนเรามานะครับเป็นสินค้าของ จังหวัดสุราษฎร์ธานีอำเภอเมืองสุราษฎร์ธานีครับ